I don't walk alone. I don't walk alone. I don't walk alone. I have my friends. I don't sit alone. I don't sit alone. I don't sit alone. I have my friends. All my friends can walk with me. Walk, walk with me.
สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะ เมื่อเราพบปะเราต้องทักทาย ยกมือพนมขึ้นไหว้และกล่าวทักทายคำว่าสวัสดี สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะ เมื่อเราพบปะเราต้องทักทาย ยกมือพนมขึ้นไหว้และกล่าวทักทายคำว่าสวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณ Kru Ploy อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณ Kru Ploy จะมาสอนในหน่วยเพื่อนของเรา เรื่องกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับเพื่อนค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ วันนี้คุณ Kru Ploy มีนิทานสนุกๆ มาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะรับชมและรับฟังกันแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง หนังสืออยากมีเพื่อน เรื่องโดย วัฒนาวดี พุ่มชัย ภาพโดย ลลิตา นิมมานเหมินท์ ความมืดคืบใกล้ ไร้เสียงจอแจ หนังสือนอนแผ่ แลหาคนมอง ไม่เหลียวหากัน พลันใจเศร้าหมอง คิดถึงเจ้าของ ต้องพลัดหลงไกล ลมเย็นโชยมา พาให้ชื่นใจ เป็นเพื่อนกันไหม ไปไหนลมเพ ลมพัดสะบัด โซซัดโซเซ หนังสือหันเห เร่ลงน้ำพลัน น้ำใสไหลเย็น คงเป็นเพื่อนกัน แช่นานหนาวสั่น หวั่นหวั่นหนาวตาย ขอแสงจันทร์เจ้า เคล้าแสงดาวราย บรรเทาหนาวกาย ให้หายเปียกปอน อาทิตย์ยามเช้า ใจเจ้าร้อนรอน ขอแสงแรงอ่อน วอนช่วยส่องที แต่แดดแผดเผา ร้อนเร่าเกินดี เหมือนโดนโบยตี ตัวนี้กรอบเกรียม ปวกเดินมาทัก กัดหนักหน้าเหี้ยม เคยใหม่เคยเอี่ยม สิ้นเหลี่ยมเป็นรู ไก่เดินมาจิก จิกจิกเขี่ยดู หนังสือร้องอู้ อู้หูเจ็บจริง ลิงห้อยโหนมา ขว้างปาโยนทิ้ง หนังสือรุ่งริ่ง ยิ่งร้องครวญคราง หนังสือสิ้นรูป โทรมซูบริมทาง อยากได้เพื่อนบ้าง เคียงข้างช่วยที แมวมาขูดข่วน ทำป่วนยวนยี เล็บคมเหลือดี ชีวีแทบวาย
Hey!
เด็กน้อยเข้าช่วย ด้วยกลัวเสียหาย พร้อมใจมุ่งหมาย สองสหายช่วยกัน เด็กน้อยตั้งใจ ทำให้สมฝัน ซ่อมแซมเร็วพลัน สร้างสรรค์ให้งาม หนังสือดีใจ เพื่อนใหม่ไถ่ถาม ตามทุกถ้อยความ นักอ่านตัวยง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราทุกคนต่างมีคุณค่าในตนเอง เพื่อนที่แท้จริงจะปฏิบัติกับเราด้วยมิตรไมตรีและเห็นคุณค่าของตัวเรา
เป็นกันยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมเอ่ย เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องอะไรจากนิทานเรื่องนี้บ้างคะ หนังสือนิทานเรื่องนี้นะคะ เป็นนิทานเกี่ยวกับเจ้าหนังสือที่อยากมีเพื่อนนั่นเองค่ะ เจ้าหนังสือนะคะ ถูกทิ้งไว้ที่ชายหาดเปล่าเปลี่ยวเหงามากเลย ฟ้าก็เริ่มมืดลง ไม่มีใครเนี่ยมาเป็นเพื่อนเจ้าหนังสือ ไม่มีใครเก็บเจ้าหนังสือไปอ่านเลยนะคะ พอตกค่ำมานะคะ เจ้าหนังสือเนี่ยก็โดนลมพัดตกลงไปในทะเลนะคะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ในน้ำนั่นเองค่ะ ทั้งหนาวทั้งเปียกนะคะ เจ้าหนังสือเนี่ยไม่มีเพื่อนเลย อยากจะเป็นเพื่อนกับเจ้าดวงจันทร์หรือเจ้าดวงดาวเนี่ยก็ไม่ได้ เจ้าหนังสือนะคะ ก็ลอยน้ำไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ทีนี้เจ้าหนังสือเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า แดดส่องเจ้าหนังสือนะคะ เจ้าหนังสือเนี่ยดีใจมากที่เช้าแล้ว แต่ว่าเจ้าหนังสือนะคะ ไม่มีแขนไม่มีขาขยับไปที่ไหนไม่ได้นะคะ และเจ้าหนังสือเนี่ยก็โดนแดดส่องขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอยิ่งสายใช่ไหมคะ แดดก็ยิ่งส่องแรง เจ้าหนังสือเนี่ยทั้งร้อน ทั้งที่เปียกมาก็มาโดนแดดเผา หนังสือนะคะ ก็กรอบแห้ง ยับยุยี่ไปหมดเลยค่ะ สักพักนะคะ ก็มีปวกใช่ไหมคะ เดินมาปวกเนี่ยก็เดินมาทักนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาเป็นเพื่อนกับเจ้าหนังสือนะคะ มาแทะเจ้าหนังสือมากัดเจ้าหนังสือจนเป็นรูนะคะ ไม่ทันไรนะคะ ก็มีเจ้าไก่เนี่ยเดินมาจิกเจ้าหนังสืออีก เจ้าหนังสือเนี่ยก็ยิ่งเสียหายไปใหญ่เลย ทั้งเจ็บปวด ทั้งตกน้ำ ทั้งโดนแดดเผา มาโดนปวกแทะ มาโดนไก่จิกอีกนะคะ ต่อมานะคะ เจ้าหนังสือเนี่ยโอ้ยเจ็บมากเลย มีลิงมาจับเจ้าหนังสือโยนออกไปอีกนะคะ เจ้าหนังสือเนี่ยโอ้ยฉันตายแน่ๆ ฉันจะตายแล้ว ไม่มีใครเนี่ยปฏิบัติกับฉันอย่างดีเลย สักพักนะคะ ก็มีเจ้าแมวอีกนะคะ เจ้าแมวเนี่ยก็มาข่วนเจ้าหนังสือ เจ้าหนังสือก็โอ๊ยฉันขาดหมดแล้ว ไม่มีใครมาเป็นเพื่อนฉัน ไม่มีใครมาดูแลฉัน เอาฉันไปอ่านเลย สักพักเนี่ยก็มีเด็กนะคะ มาไล่เจ้าแมวออกไป และเก็บเอาเจ้าหนังสือเนี่ยไปซ่อมแซม ไปดูแล และอ่านหนังสืออย่างมีความสุขนะคะ เจ้าหนังสือเนี่ยก็ดีใจมาก ตอนนี้มีคนเห็นคุณค่าในตัวหนังสือ และก็อ่านฉันอย่างทนุถนอม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราทุกๆคนต่างมีคุณค่าในตนเองนะคะ เพื่อนแท้จะปฏิบัติกับเราด้วยมิตรไมตรีและเห็นคุณค่าของตัวเราค่ะ ก็เหมือนกับเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆเป็นเจ้าหนังสือเนี่ย เด็กๆก็อยากมีเพื่อนที่ปฏิบัติกับเด็กดีๆใช่ไหมคะ ถ้ามีเพื่อนๆนะคะ มาปฏิบัติกับเด็กๆแบบเจ้าปวก เจ้าไก่ เจ้าลิง หรือเจ้าแมวเนี่ย เด็กๆจะรู้สึกยังไงคะ มาปฏิบัติกับเด็กๆไม่ดี แถมทำร้ายเด็กๆ เด็กๆก็ไม่ชอบใช่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆได้เจอเพื่อนแบบเด็กที่มารับเอาเจ้าหนังสือไปดูแลเนี่ย เด็กๆจะดีใจไหมคะ ดีใจแน่นอนนะคะ ที่เรานะคะ ได้เพื่อนที่เห็นคุณค่าในตัวเรา รักษาดูแลเรา และก็ยังปฏิบัติกับเราด้วยมิตรไมตรี เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องปฏิบัติกับเพื่อนดีๆนะคะ ต้องปฏิบัติกับเพื่อนด้วยมิตรไมตรี การมีน้ำใจ การเอาใจใส่เพื่อน และการเห็นคุณค่าของตัวเพื่อนค่ะ ต่อไปเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ
กิจกรรมที่ทำร่วมกันกับเพื่อน เด็กๆทราบไหมคะว่ามีกิจกรรมอะไร ที่เด็กๆสามารถทำร่วมกับเพื่อนๆได้บ้างนะ วันนี้คุณ Kru Ploy มีตัวอย่างกิจกรรมที่เด็กๆสามารถทำร่วมกับเพื่อนๆมาให้ชมกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ 1. การเล่นของเล่นกับเพื่อน การเล่นของเล่น นอกจากจะทำให้เด็กๆสนุกสนานแล้ว การเล่นของเล่นกับเพื่อน ก็ยิ่งทำให้เด็กๆสนุกสนานขึ้นไปอีกนะคะ และเด็กๆยังได้เรียนรู้จากการแบ่งปันของเล่นให้เพื่อนอีกด้วยนะคะ 2. การรับประทานอาหารกับเพื่อน ถ้าเด็กๆทานข้าวคนเดียว เด็กๆก็อาจจะเหงาใช่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆมีเพื่อนร่วมทานอาหาร เด็กๆก็จะไม่เหงา และยังทานอาหารได้อร่อยขึ้นอีก 3. การเรียนร่วมกับเพื่อน การเรียนร่วมกับเพื่อนจะช่วยให้เด็กๆสนุกสนานกับการเรียนมากขึ้น อีกทั้งยังเป็นการช่วยให้เด็กๆสนใจในการเรียน และเด็กๆยังจะมีเพื่อนช่วยคิดและช่วยตอบคำถามอีกด้วยนะคะ 4. การเล่นกีฬากับเพื่อน การเล่นกีฬาเป็นการออกกำลังกาย อีกทั้งยังทำให้เด็กๆสนุกสนานอีกด้วยนะคะ หากเด็กๆเล่นกีฬาคนเดียวก็อาจจะไม่สนุกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆได้เล่นกีฬากับเพื่อนๆ ก็จะทำให้เด็กๆไม่เหงาและสนุกมากขึ้นค่ะ 5. การเต้นกับเพื่อน การเต้นทำให้เด็กๆสนุกสนานและเกิดความเพลิดเพลิน หากเด็กๆได้เต้นกับเพื่อน ก็จะทำให้เด็กๆไม่เหงา และสนุกสนานเพลิดเพลินมากกว่าเดิมอีกค่ะ 6. การร้องเพลงกับเพื่อน การร้องเพลงจะทำให้เด็กๆอารมณ์ดี มีความสุขไปกับเสียงเพลง และการร้องเพลงกับเพื่อนๆ ก็จะทำให้เพลงของเด็กๆที่ร้องไพเราะยิ่งขึ้นอีกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆ ได้เรียนรู้กิจกรรมที่ทำร่วมกับเพื่อนอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวเด็กๆ ไปช่วยคุณ Kru Ploy สรุปบทเรียนกันเลยนะคะ
เป็นกันยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนรู้กิจกรรมอะไรที่เด็กๆ อยากทำร่วมกับเพื่อนๆบ้างคะ เดี๋ยวเด็กๆ มาช่วยคุณ Kru Ploy สรุปบทเรียนไปพร้อมกันเลยนะคะ กิจกรรมที่ทำร่วมกันกับเพื่อน ข้อที่1นะคะ นั่นก็คือการเล่นของเล่นกับเพื่อนๆนั่นเองค่ะ เด็กๆทุกคนชอบเล่นของเล่นใช่ไหมคะ แล้วถ้าเด็กๆเนี่ยได้เล่นของเล่นกับเพื่อน ก็ต้องสนุกมากขึ้นแน่นอนเลยค่ะ ข้อที่2นะคะ การรับประทานอาหารกับเพื่อนนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆทานข้าวคนเดียวเนี่ย เด็กๆก็จะเหงาใช่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆได้รับประทานอาหารร่วมกับเพื่อนเนี่ย เด็กๆก็จะไม่เหงา อีกทั้งรสชาติอาหารที่เด็กๆทานเนี่ยก็จะอร่อยมากขึ้นอีกด้วยนะคะ ข้อที่3 การเรียนร่วมกับเพื่อนๆนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆเรียนคนเดียวเนี่ย เด็กๆก็จะเหงาใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเนี่ยได้เรียนร่วมกับเพื่อนเนี่ย มีเพื่อนเรียนด้วยเนี่ย เด็กๆก็จะสนใจการเรียนมากยิ่งขึ้น แถมมีเพื่อนช่วยเด็กๆคิด ช่วยเด็กๆตอบคำถามด้วยนะคะ ข้อ4นะคะ การเล่นกีฬากับเพื่อนนั่นเองค่ะ การเล่นกีฬานะคะทำให้เด็กๆเนี่ยสนุกสนานได้ออกกำลังชอบวิ่งได้ทำอะไรใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำคนเดียวเนี่ย เด็กๆจะสนุกไหมคะ ไม่สนุกแน่นอนเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆมีเพื่อนๆเนี่ยมาเล่นมาวิ่งเล่นกับเด็กๆมาออกกำลังกายมาเล่นกีฬาด้วยกันเนี่ย เด็กๆก็จะสนุกมากขึ้นแน่นอนเลยค่ะ ข้อที่5นะคะ การเต้นกับเพื่อนๆนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆเต้นคนเดียวเนี่ย เด็กๆก็อาจจะเขินอายไม่กล้าเต้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆมีเพื่อนมาร่วมเต้นด้วยเนี่ย เด็กๆก็จะกล้าแสดงออกกล้าเต้นสนุกสนานเพลิดเพลินมากเลยค่ะ ข้อที่6นะคะ การร้องเพลงกับเพื่อนๆนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะ ได้ร้องเพลง เด็กๆเนี่ยก็จะมีความสุขเพลิดเพลินกับเสียงดนตรีอารมณ์ดีใช่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆมีเพื่อนมาร้องเพลงด้วยเนี่ย เด็กๆก็จะยิ่งสนุกสนานเพลิดเพลินไปใหญ่ แถมเพลงที่เด็กๆร้องเนี่ยก็จะเพราะมากกว่าเดิมอีกนะคะ สำหรับวันนี้คุณ Kru Ploy ขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้ เจอกันบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ